แล้วก็เรามาทำความเข้าใจนี่ดีกว่านะครับผมไม่ค่อยพูดให้มันเต็มมานานแล้วนะครับ เกี่ยวกับเหรียญกรมหลวงนะครับ ซึ่ง ผมเคยทำคลิปเมื่อนานไปแล้วตั้งแต่ตอนเริ่มเล่นเลยนะครับเหรียญกรมหลวงเป็นเหรียญที่เข้าใจง่าย แล้วก็ไม่ยากนะครับ เรามาดูเหรียญกรมหลวงหลวงปู่ทิมนะครับ หรือว่าหลายคนเรียกว่าอะไรนะ บางทีเนี่ยผมก็ชอบลืมนะเนี่ยชกนย181อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นเหรียญกรมหลวงนะครับหน้าเป็นกรมหลวงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆกับเหรียญทรงคล้ายๆกับกรมหลวงรู้สุขเฮ้ยป้าไปหยิบนั่นให้หน่อยดิเหรียญกรมหลวงที่ซื้อเขามาในที่เขาส่งไปรษณีย์มา2องค์อ่ะสองพี่สองคนนะครับ ไปหยิบให้หน่อยกรมหลวงนี่ผมก็ได้เช่าตลอดทุกอาทิตย์เลยเรียกได้ว่าทุกอาทิตย์เลยดีกว่า โดยเหรียญทองแดงเนี่ยเป็นเบสิกเลย แล้วก็เหรียญกระไหลทองนี่เดี๋ยวนี้ทั้งหมดผ่านมือมากี่เหรียญแล้วก็ไม่รู้ส่วนใหญ่เอานับที่แค่แบบเช่าตามบ้านนะครับ ไม่เช่ากับเซียนนะครับ ก็หลายหลายองค์มาเหมือนกันส่วนใหญ่ก็เช่าจากเอ้ยคุณพ่อเป็นทหารเรือเก่าคุณลุงเป็นทหารเรือเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รุ่นนี้ตอนทำมาเนี่ยจากทหารเรือแล้วทำกระไหลทอง 1,000 เหรียญเนี่ยบล็อกแล้วก็จะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับแล้วจะมีเส้นขีดตรงนี้เป็นบล็อกบังคับนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณชิงชัยนะครับ ส่งรูปพระไปเป็นยังไงครับ คุณคังถ้าผมสนใจผมจะติดต่อกลับไปนะครับ เนาะแล้วก็ อย่างกระไหลทองอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นสร้าง 1,000 เหรียญก็แจกสำหรับพวกยศชั้นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญกรมหลวง จะมีเนื้อทองแดงกับเนื้อทองแดงกระไหลทองมีแค่นี้นะครับ อย่างนี้ก็รับเช่าทุกสภาพ เห็นอย่างนี้ไม่ใช่เนื้อกระไหลทองแดงกระไหลทองนะครับ ทองแดงกระไหลทองเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจผิด ทองแดงกระไหลทองเนี่ยต้องเป็นบล็อกของเขาเลย คืออย่างแรกเลย คือบล็อก เอาง่ายๆเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งสติใหม่ ไล่ให้ฟังกับเหรียญกรมหลวงเรามาทำความเข้าใจกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ในไลฟ์นี้ให้มันชัดเจนนะครับ เพราะเป็นพระที่เล่นง่ายมากๆ และ ยังไม่แพงด้วยในมุมมองผมนะครับ มา สวัสดีครับคุณไพโรจน์นะครับ เรามาเข้าใจวันนี้เรามาเข้าใจเหรียญกรมหลวงกันต่อนะครับ เหรียญกรมหลวงนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ จะมีทั้งหมด2แบบด้วยกัน เอาแบบใหญ่ๆก่อนนะ2แบบด้วยกันคือเนื้อทองแดงธรรมดากับอีกเนื้อหนึ่งคือเนื้อทองแดงกระไหลทอง ทองแดงธรรมดากับทองแดงกระไหลทองนะครับ ทองแดงธรรมดาในเกณฑ์เนี่ยถ้าสภาพสวยๆ 20,000 กว่าถึง 30,000 บวกลบนะครับ แต่ถ้าเป็นทองแดงกระไหลทองนะครับ เป็นแสนขึ้นนะครับ ถ้าสวยๆนะครับ ต้องสวยๆอย่างเงี้ยไม่สวย นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่สวยมีสนิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ว่าลดหย่อนกันไปเรื่องราคาสวยๆเป็นแสนนะครับ นี่เข้าใจเลยราคาแค่ตรงนี้ก่อน และอย่างต่อไปนะครับ เหรียญกรมหลวงนะครับ เนื้อทองแดงเนี่ยนะครับ มีหลากหลายบล็อก อย่างเช่นที่เข้าใจกันคือ1มีบล็อกผด นะครับบล็อกที่กาดด้านหลังวันนี้มีหรือเปล่า2นิดนึง ชึบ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  นี่ก็มีไหมเนี่ย อันนี้ก็มีผดนะครับด้านหลังเนี่ยด้านหลังจะมีผดแต่วันนี้ยังถือว่าผดน้อยนะครับจะมีเห็นเม็ดเม็ดกากๆด้านหลังตรงพื้นผิว นะครับจะมีผดเยอะผดน้อยแล้วก็ไม่มีผดเลยอย่างสององค์นี้เนี่ยที่ผมเก็บไว้เนี่ยนะครับจะไม่มีผดสภาพสวยหน่อยนะครับไม่มีผดจริงๆเนี่ยเหรียญทองแดงเนี่ยนะครับ ไม่มีผดเนี่ยเด็กดอเด็กตรงนี้นะครับฟังดีๆนะหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ ไม่มีผดแบบเต็มรูปแบบเลยเนี่ยนะครับด้านหลังที่ไม่มีผดแบบเต็มรูปแบบเลยเนี่ยด้านหลังจะไม่มีผดเลยเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้อย่างเงี้ยสวยมากก็เก็บเช่ามา 30,000 กว่าบาทเหมือนกัน นะครับต้องสวยอย่างเงี้ยนะครับดอเด็กจะมีขีดคำว่าอุดมเนี่ยจะมีขีดติ่งลงมาเห็นไหม นะครับเนี่ยถ้าไม่มีผดเนี่ยจริงๆเนี่ยจะมีบล็อกอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ อีกองค์นี้ที่ผมเก็บไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน มีเหมือนกันแล้วด้านหลังจะไม่มีผดถ้าด้านหน้าดูดอเด็กขีดผมว่าส่วนใหญ่ด้านหลังจะไม่มีผดคือเรียบไปเลยจริงๆหรือไม่ก็ถ้าไม่มีขีดเสร็จปุ๊บถ้าดอเด็กไม่มีขีดปุ๊บ ด้านหลังส่วนใหญ่จะมีผดน้อยอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าผดมากก็แล้วแต่กันไปนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงธรรมดาเขาไปกระไหลทองใหม่แล้วมีเจาะรูอย่างเงี้ยผมเช่าทุกสภาพนะครับบอกแล้วนะครับคุณจะได้เห็นทุกสภาพเวลาเข้าใจเขาจะได้เข้าใจทุกสภาพนะครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับอย่างเงี้ยสภาพสึกๆกับสภาพสวยก็แตกต่างกันไปนะครับเรื่องราคาต้องลดหย่อนกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับและผิวเดิมผิวไม่เดิมก็ต้องดูกันไปอย่างเงี้ยผิวไม่เดิมนะครับคือไปทำกระไหลทองมาไปเจาะเหรียญนี่อีกนะครับปกติท่านจะเป็นแค่ตรงนี้นะครับเข้าใจบล็อกกันแล้วเนาะกับเนื้อทองแดงและเนื้อทองแดงกระไหลทองก็จะมีอยู่บล็อกเดียวก็คือ บล็อกทองแดงกระไหลทองในบล็อกเนื้อทองแดงมีไหมมีนะครับ แล้วบล็อกทองแดงกระไหลทองเนี่ยจะมีบล็อกเดียวก็คือมีขีดตรงนี้ นะครับสังเกตง่ายๆทองแดงกระไหลทองทุกองค์จะมีขีดตรงบ่านี่ขีดตรงนี้เลย ขีดตรงนี้เห็นไหมขีดที่ตั้งขึ้น มามีขีดตรงนี้ขีดหนึ่งและโค้ดทองแดงกระไหลทองจะตอกฝั่งด้านข้างถ้าเป็นเนื้อทองแดงธรรมดาจะตอกด้านล่างเห็นไหมครับเนื้อทองแดงธรรมดาจะตอกด้านล่างหมดนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนื้อทองแดงธรรมดาจะตอกด้านล่างหมดแยกกันง่ายๆแค่ตรงนี้ก่อน นะครับ และอย่างต่อไปกระไหลทองที่เป็นบล็อกกระไหลทองเนี่ยเนื้อทองแดงกระไหลทองเนี่ยด้านหลังเนี่ยเวลาเป็นบล็อกกระไหลทองเสร็จปุ๊บเนี่ยด้านหลังจะไม่มีผดนะครับด้านหลังจะไม่มีผด นะครับและวิธีการดูกระไหลทองเดิมกระไหลทองใหม่อย่างองค์นี้เนี่ยมีการเช็ดมาบ้าง แต่ว่าไม่ทำกระไหล่ทองใหม่คือการเช็ดเกิดจากว่ามีการเอาน้ำเนี่ยมาลูบทำให้เห็นไหมกระไหล่ทองแต่ว่าไม่มีผลอะไรมากมายเพราะว่าเป็นเนื้อกระไหล่ทองอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ชุบกระไหล่ทองใหม่อย่างเงี้ยมีสนิมเกิดขึ้นก็ลดหย่อนสวยๆเป็นหลักแสนอันนี้ลดหย่อนลงมานะครับ เนี่ยแม้มีสนิมเกาะเยอะมากปกติจะเจอนิดๆหน่อยก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ลดหย่อนนิดๆหน่อยๆแต่อันนี้อาจจะเยอะหน่อยก็เยอะหน่อยลงมาหย่อนลงมาหน่อยนะครับก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับแล้ววิธีการดูกระไหล่ทองเดิมในกระไหล่ทองฉันชอบเป็นอย่างเงี้ยบางองค์กระไหล่ทองหนาวกระไหล่ทองบางก็ว่ากันไป นะครับและกระไหล่ทองเนี่ยเวลาต่อโค้ดปุ๊บท่านลงกระไหล่ทองแล้วก็ต่อโค้ด นะครับเวลาต่อโค้ดเนี่ยด้านหลังเนี่ยท่านจะเห็นรอยแตกนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณาเก๊แท้ด้วยและเป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณากระไหล่ทองเดิมด้วยนะครับกระไหล่ทองเดิมๆเนี่ยเวลาพลิกมาด้านหลังเนี่ยรอยแตกตรงนี้เนี่ยนะครับท่านจะเห็นรอยแตกเห็นไหมจะมีรอยดำท่านลองนึกภาพดูทองแดงกระไหล่ทองลงไปปุ๊บแล้วค่อยต่อโค้ดโค้ดเนี่ย นี่เลย ก็จะดุ้งมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำให้มีรอยปีตรงร่องรอยปีนี่แหละจะเป็นรอบ เนื้อทองแดงที่โผล่ขึ้นมา ถ้าเป็นแบบถ้าส่วนใหญ่กระไหล่ทองไม่เดิมเนี่ยสีกระไหล่ทองหนึ่งและเพี้ยนนะครับธรรมชาติของกระไหล่ทองเพี้ยน และอย่างต่อไปกระไหล่ทองจะหนาๆหรือบางๆก็จะมีได้แล้วแต่งานนะครับและส่วนใหญ่ที่ทำไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยคือ ตรงรอยแตกตรงนี้ในการกระไหล่ทองใหม่เวลารอยแตกตรงนี้เนี่ยนะครับถ้ากระไหล่ทองใหม่เนี่ยจะปิดทึบลงไปเลยนะครับมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชี้ได้เลยว่ากระไหล่ทองเดิมกระไหล่ทองใหม่นะครับแล้วก็มีเรื่องรอยซอกส่วนใหญ่ปลายจมูกท่านจะมีเปิดๆซะส่วนใหญ่นะครับอย่างนี้เป็นกระไหล่ทองเดิมแต่ว่าสภาพไม่ค่อยสวยมากเกิดจากสนิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเรามาพูดถึงตัวตัดกันดีกว่า พระรุ่นนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเนื้อทองแดงพระเป็นพระแกะบล็อกได้สวยและเยอะนะครับ นะ นี่เลยสวยคมเยอะนะครับ เนี่ยและท่านหลายๆท่านจะเห็นว่าขอบเนี่ยท่านชอบ มีรอย ปั๊มแตกออกมาอย่างนี้ขอบท่านเนี่ยหลายหลายองค์ซะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรอยปั๊มแตกออกมาอย่างนี้นะครับหลายหลายองค์เลยเห็นหลายหลายองค์เลยแล้วมีโอกาสแท้งข้างสูงแล้วโค้ดเป็นตัวตอกลงไป แล้วตรงนี้เนี่ยคมคมมากไล่ตัวหนังสือดูไล่ผิวอะไรอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยคมมากนะครับเป็นอะไรที่คมมากๆนะครับในเหรียญรุ่นนี้การแกะบล็อกที่คมกริบเลยและด้านหลังเนี่ยก็จะมีกระผดหรือว่าไม่มีผดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความคมเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างแรกเลยนะครับการแกะบล็อกเหรียญเนี่ยเป็นคมแบบเรียกว่าเป็น basic เลยคือความคมชัดนะครับอย่างนี้สวยหน่อยก็ได้ดูได้ง่ายหน่อยเรามาดูสภาพอื่นดูซิสภาพสึกๆเอ้ยสภาพสึกๆเป็นไงก็ยังคมอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมแล้วขอบเนี่ยบางเห็นไหมยังมีแตกอยู่เลย เห็นไหมหลายหลายองค์ชอบมีแตกเห็นไหมสึกอย่างเงี้ยเห็นไหมในซอกเห็นไหมครับตรงขอบเนี่ยสันขึ้นตั้งขึ้นเนี่ยตรงข้างในซอกขอบเนี่ย พวกเนี้ยชอบมีรอยแตกไม่รู้เป็นเกิดจากอะไรหรือรุ่นนี้นะครับ นะสวัสดีครับพี่ผางบ้านบึงนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์มีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะครับตัวหนังสือยังคมชัดอยู่ถึงแม้จุดนูนอะไรต่างๆที่นูนมากๆเนี่ยก็ยังสึกๆกันไปก็ว่ากันตามสภาพ นะครับ พวกนี้เนี่ยก็เป็นเกณฑ์การวัดสภาพนะครับสภาพกับราคามันสอดคล้องกันอยู่แล้วนะครับ สภาพสวยได้ราคาแพงสภาพหย่อนลงมาก็ว่ากันตามสภาพนะครับอย่างนี้เนี่ยสึกๆเห็นไหมอย่างนี้ สวยคมแต่ว่าไปกระไหลทองมาใหม่และมีรอยเจาะรูอะไรก็ไม่รู้เจ้าของเก่า นะครับอันนี้งงมากเหมือนกัน งงแบบงงเติบเลย เห็นไหมกระไหลทองไปเจาะรูมาใหม่นะครับกระไหลทองใหม่นะครับและไม่ใช่บล็อกกระไหลทองด้วยเห็นไหมต่อโค้ดด้านล่างนะครับอย่าสับสนนะครับ และขอบตัดด้านข้างนะครับถ้าทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเนี่ย ความคมชัดเห็นไหมเนื้อกระไหลทองก็เหมือนกันพระหลักแสนเช่าพระหลักหมื่นมาดูพระหลักแสนก็โอเคสบายๆคุณก๊อฟหน้าวอสวัสดีครับ นะครับหน้าวอนะครับไม่ใช่หน้าวอ นะครับ <laughs> นะครับความคมชัดก็เป็นสิ่งสำคัญด้านหลังจะไม่มีผดนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองและมีขีดบล็อกนี้เนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็ไม่มีผดนะครับเนื้อทองแดงธรรมดาไม่ใช่กระไหลทองก็ไม่มีผดนะครับเรามาดูกันดีกว่าเทียบให้ชัดตัวตัดของ กรมหลวงเนี่ยเนื้อทองแดงกับเนื้อทองแดงกระไหลทองเป็นตัวตัดเดียวกันนะครับสวัสดีครับพี่เจ๊กบอลนะครับอย่าเรียกลูกพี่เลยผมเป็นลูกกระต๊อกนะครับตอนนี้ก็พยายามไปเฟ้นหาร้านกาแฟนะครับตามความสุขค่อยๆศึกษากันไป เผื่อมีช่องทางและโอกาส ในอนาคตนะครับเนี่ยรอยตัด เป๊ะกันหมดนะครับหลายๆคนก็ที่ตามที่ผมบอกไปคำว่าอุดมศักดิ์ อีกเหรียญได้ไหมเนี่ยเพราะเหรียญนี้สวยหน่อยก็จะชัดหน่อย บางองค์ก็จะตื้นบางองค์ก็จะ เห็นชัดก็แล้วแต่องค์กันไปนะครับ อันแรกเลยคำว่าเขตอุดมศักดิ์ออ่างมีขีด2ขีด2แท่งอันนี้เป็นเรื่องปกติที่หลายๆคนรู้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้นะครับ ตามที่ผมบอกเลยครับนะครับถ้าฟังไม่ทันไปฟังได้เลยนะครับใน2แท่งคำว่าออ่างพลิกมาด้านข้างปุ๊บ นะครับ นี่ พลิกมาด้านปุ๊บจะมี2แท่งตรงนี้ ออ่าง คำว่าอุดมศักดิ์ มีตื้นมีลึกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยตื้นๆเนี่ยไม่ต้องตกใจเดี๋ยวผมบอกจุดต่อไปให้ดู ออ่างมี2แท่งตรงนี้ และอีกองค์หนึ่งมี2แท่งเดียวกันตรงนี้ นี่ นะครับพวกนี้เป็นแบบเดียวกันเลยเดี๋ยวผมย้อนถ้าไม่ทันเรื่องการดูกระไหล่ทองเดิมกระไหล่ทองใหม่ลองย้อนดูกันได้นะครับหรือไปติดตามใน YouTube ก็ได้เดี๋ยวจะมีลงคลิป ย้อนหลังให้ดูกัน นะครับและอันนี้เรามาพลิกมาดูด้านข้างนะครับตัดสลับก็มีนะครับเหรียญกรมหลวง นะครับพลิกมาดูด้านล่างอันนี้เป็นจุดดูของผมเหมือนกันนะพลิกมาดูด้านล่างฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับพลิกมาปุ๊บฝั่งนี้เนี่ยคุณดูง่ายๆไม่ต้องอะไรมากเลย เดี๋ยวนิดนึง เดี๋ยวแค่3เหรียญนี้ก่อนเพราะจับซีนไม่ค่อยถนัด ดูง่ายๆแค่ตรงนี้ก่อนเลย ชึบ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  นี่ เดี๋ยวให้ตรงเดี๋ยวให้ตรงนิดนึง นี่ พลิกมาด้านข้างฝั่งนี้นะครับพลิกมาปุ๊บ ชัดเจนนี่ นี่ นี่นี่ เดี๋ยวให้ดูกัน อันนี้เป็นอะไรที่ หลายคนอาจจะดูแค่ออ่างผมชอบดูตรงนี้ ติ่งตรงกลางเลยรัศมีตรงกลางเลยติ่งสึกแค่ไหนดูซิเหรียญสึกติ่งยังชัดอยู่เลย ติ่งตรงนี้ชอบติดเกือบทุกเหรียญเลยติดชัดๆบางทีสองแท่งตรงนั้นอาจจะไม่ติดบ้างตอนเริ่มเล่นผมก็สับสนเฮ้ยทำไมองค์นี้สองแท่งไม่ติดนะติดตื้นจังนะ ครับเป็นไปได้หมดนะครับเนี่ยติ่ง ติ่ง เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูกัน นี่ พลิกด้านข้างมาปุ๊บ นี่ด้านล่างเห็นไหม ฝั่งนี้ติ่งชัดเจนหมด เนี่ยพวกนี้เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเข้าใจแบบง่ายๆไม่ซับซ้อน ติ่งอยู่ตรงกลางเลยครับเนี่ยติ่งเดียวกันหมดนะครับพวกนี้อะไรชัดเจนหมดนะครับเนี่ยสองแท่งพวกนี้ก็ชัดเจนติดตื้นติดบางก็ว่ากันไปแต่ว่าตัวตัดเนี่ยต้องเป็นสไตล์เดียวกันหมดนะครับใกล้เคียงกันหมด นะครับ นี่ พวกนี้เป็นอะไรที่สับๆเป็นร่องๆแล้วตัดเล็กตัดหักนะครับพวกนี้ก็ประมาณนี้คือเป็นธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับทั้งเนื้อทองแดงและเนื้อทองแดงกระไหลทองให้เห็นแล้วเนื้อทองแดงธรรมดานี้เนื้อทองแดงธรรมดาเนื้อทองแดงกระไหลทององค์นี้นะครับก็จะแยกกันตัวตัดเนี่ยเป๊ะเลยแล้วก็แยกกันตรงไหนนะครับใครดูไม่ทันไปย้อนดูไลฟ์กันได้นะครับก็ฝากติดตามเพจกันด้วยนะช่วงนี้คนติดตามไม่ค่อยขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่เลยก็ผมก็ชอบรุ่นนี้ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับรุ่นปู่ทิมเนี่ยรุ่นนี้ผมก็ชอบนะครับ แต่ว่าได้ทั้งกรมหลวงแล้วก็ได้ทั้งปู่ทิมโอ้โหสุดยอด และอะไรต่างๆปลอดการสร้างและเล่นง่ายไม่มีอะไรมากซับซ้อนและขายง่ายซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยอนาคตดีนะครับ เนี่ยเสร็จกันไปเรียบร้อยกับเหรียญกรมหลวงเนาะเข้าใจกดหนึ่งให้ผมหน่อยถ้าเข้าใจกดหนึ่งให้ผมหน่อยนะครับก็เต็มที่เอาไว้ดูกันนะครับ